บันทึก จดจำตำนาน Biker ควาย Talks ควาย Talks Channel วิ่งไปด้วยใจกล้า
HELLO BIKER ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมานะครับ งานครบรอบ ห้า ปีของกลุ่ม HD-MAN นะครับ เขาจัดขึ้นที่ หน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนครนายกนะครับ ตอนนี้งานก็ได้เริ่มแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่านะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่งานครบรอบ ห้า ปี HD-MAN นะคะ ท่านใดสนใจจะร่วมทำบุญกับเราสามารถซื้อเสื้อกับเราได้เลยนะคะ ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท
เชิญพี่ป๋อมครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องไรเดอร์ทุกกลุ่ม ที่ให้เกียรติสละเวลา มาร่วมยินดีกับ ห้า ปี HD-MAN ในวันนี้ งานในวันนี้ จะไม่ได้เกิดขึ้นมาถ้าไม่มีพวกเรามาร่วมกัน และสมาชิก HD-MAN ทุกคน ขอขอบคุณ พี่น้อง ไรเดอร์ ทั่วประเทศที่มาร่วมงานเราในวันนี้ครับผม และผมขอเปิดงานอย่างเป็นทางการ ร่วมฉลองความยินดี ห้า ปี HD-MAN ณ บัดนี้ครับผม
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราชมผู้สวยๆสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่มาร่วมฉลองกับ ห้า ปี HD-MAN นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราสนุกกันต่อเนื่องเลยนะครับอ้าวขอบคุณครับ เดี๋ยวเราสนุกกับวงต่อไปเลยดีเจหนุ่มเปิดอีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวให้วงต่อไป set up แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอประกาศนิดนึงนะครับ รถ Honda นะครับไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ เจ็ดกไก่งองูเก้าสาม
ยอมเธอเป็นไม้เธอกี่
ยอมคอยใจบน
เธอนั้นทำให้ฉันเป็น
ดีคะ ปากน้ำไรเดอร์นะครับร่วมทำบุญด้วย หนึ่งพัน บาทนะครับโอ้โหสวัสดีครับพี่เอ๊ะสวนใครวะ เออพี่เอ๊ะสวนใครวะ
พี่แอฟเดอะเซา
เดอะเซาสวนใครวะร่วมทำบุญด้วยอะไรครับพี่เอฟ
สวนใครวะ แล้วสวนใครอะพี่
สามพันนะพี่ อ่าสามพันบาทนะครับพี่เอฟสวนใครวะเดอะเซา
แล้วสวนใครอะพี่
จะรู้ไหมล่ะสวนใครวะ คิงคับบ้านะครับร่วมทำบุญด้วยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับขอบคุณแก๊งบันเทิงด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวประมูลกันสักนิดนึงนะพี่โต๊ดนะอ่าขอบคุณพี่โต๊ดและแก๊งบันเทิงด้วยนะครับร่วมทำบุญด้วย สองพัน บาทนะครับ จากเกียรติยังไง จากเกียรติคาร์บอรี่นะครับร่วมทำบุญด้วย หนึ่งพัน บาทนะครับจากสระบุรีทีมงานสายสระบุรีนี้ อบอุ่น บาทเวเท่าไหร่
มาทเว
สองหมื่นสามพันบาท เอ้ยเอาละเว้ยพี่แมนหอมหวนเว้ย พี่แมนหอมหวน
ออกัสเท่าไหร่นะครับออกัส
เดี๋ยวกัสเท่าไหร่
สามหมื่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองหมื่นสี่พันบาท
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาทดีออกัสครับผม ดีออกัสสองหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัตถุเวเท่าไหร่
วัตถุเวเอาอีก สองหมื่น
สองหมื่นหกพันบาทบาทเว โอ้โห
ยังยังยังแอร์ฟอร์สว่าไงนะครับ
สองหมื่นแปดพันบาทแอร์ฟอร์สไรเดอร์
ยังไม่ยอมแอร์ฟอร์สยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมฮะ สามหมื่นบาท บาทเชอร์เว วันนี้พี่ต้อมายืนควบคุมด้านหน้าเวทีเองนะฮะ เมียพี่ต้ออยู่ไหนมาช่วยปรึกษาหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะไปทะเลาะกันเมียพี่ต้อมาเร็วมาช่วยพี่ต้อหน่อยเร็วสามหมื่นมาเร็วมาช่วยเคลียร์หน่อยเร็ว มีใครให้มากกว่านี้ไหม มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับบาทเวสามหมื่นบาทนับหนึ่ง บาทเว สามหมื่นบาทนับสอง บาทเวสามหมื่นนับสามครับผม ขอเสียงประมือดังๆให้กับทีมงานบาทเวด้วยนะฮะเชิญด้านบนเวทีเลย พี่เอียดขึ้นมามอบพี่นันนะครับขึ้นมามอบด้วยนะเรียนเชิญเลยนะครับ
โอเคชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไป ตุ๊กตาเรดฟิก ป้ายไฟฮาเล่แล้วก็ขอนไม้เก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตุ๊กตานี่มัน limited edition เลยนะเนี่ย
แน่นอนเลยครับ
กล้องกล้องซูมเลสฟิตหน่อยแล้ว
พี่เอกอยู่ไหนพี่เอกครับ
พี่เอียดพี่เอียดอ่าพี่เอียดมอบเลยฮะพี่เอียดมอบอ่าเยี่ยมครับ พี่ติ๋มมา พี่ป๋อมมาร่วมเป็นพยานนะฮะอ่าโอเคครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับ บาชเวหน่อยแล้ว อ่ะ
ไปต่อเลยไปต่อเลย
ขอประมูลชุดที่สองมาเลยครับผม
ตุ๊กตาเรดฟิกครับ
เลดฟิกมาเลดฟิกกับป้ายไฟฮาร์เลย์เดวิสันของ
แล้วก็ขอนไม้เก่าจากพี่พลอยุธยานะครับพี่พลอยุธยา
เอาวันนี้พี่พลมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
น่าสิครับ
ทำไมผมไม่เจอแกเลยเนี่ย
อยู่ไหนพี่พลอยุธยาอยู่ไหนพี่พล
พี่พลอยุธยาอยู่ไหนครับ
ขอนไม้เก่าจากพี่พลอยุธยาครับ ชิ้นแรกสาม
สามชิ้นใช่ไหมทั้งหมดโอเคครับสามชิ้น
สามชิ้นครับสามชิ้น ตุ๊กตาเลดฟิก ป้ายไฟฮาเล่ขอนไม้เก่าจากพี่พลอยุธยาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลดฟิตสองตัวนะ
เลดฟิกสองตัวครับ
มีทั้งพ่อทั้งลูกโอ้โห
ใช่ครับไปด้วยกันเลยไปด้วยกัน
แอร์ฟอร์ด แอร์ฟอร์ดไรเดอร์เปิดที่ ห้าพัน บาทครับผม คอนจิเนียล เจ็ดพัน บาท
ดาวเทาหนึ่งหมื่นบาทครับ
ดาวเทาหนึ่งหมื่นบาทเอา บันเทิง หมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห
เบเดว่าไง หมื่นหกจากไหนจ๊ะ ฮะ เฮดดี้แมนหมื่นหกเออเอาวะหมื่นหกพันบาทดาวเทาว่าไงหมื่นเจ็ดพันบาทเออ
เฮดดี้แมนเอง
ใช่สองตัวครับเลดฟิตสองตัวนะ
เลดฟิกสองตัวครับ
เลดฟิตสองตัวนะสองหมื่นบาทแก๊งบันเทิง
เลดฟิกสองตัวก็ห้าหมื่นแล้วครับ
สองหมื่นสอง สองหมื่นสองดาวเท้าเออเอาละเว้ยเอาละเว้ยแค่เลดฟิตแม่งก็คุ้มแล้ว
แค่เลดฟิกก็เกินแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากไหนจ๊ะ ฮะ
จากไหนนะจ๊ะไปทางไหน ไปทางไหนสามหมื่นบาท
แม่นบอ
ไปทางไหนใช่ไหมไปทางไหนใช่ไหม ไปทางไหนสามหมื่นบาท เท่าไหร่มองไม่เห็นข้างล่างบอกไหน
เดี๋ยวทีมงานทีมงานช่วยไปดูหน่อย
สามหมื่นบาทสามหมื่นบาทไม่ทางไหนครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่ สามหมื่นสองจากไหนจ๊ะ บอทเว
บาทเว
สามหมื่นสอง
โอ้วันนี้บาทเวเดือดน่าดู
เท่าไหร่พี่
ดาวเทา
สามสามเราเท่าสามสาม มีเขาสามหมื่นสาม
สามหมื่นสามแล้วพี่
สามหมื่นห้าพันบาทพี่แดงปากช่องไบเกอร์สายระยอง
ใครจ๊ะใครจ๊ะ
สามหมื่นหกบาทดาวเทา
ใครจ๊ะ
เออ
แอร์ฟอร์สว่าไงครับแอร์ฟอร์ส
เดี๋ยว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 อันนั้นห้านั่นคือ สามหมื่นเจ็ดบันเทิง มองโกมองโกยกมือหน่อยขอโทษนะครับอ่าทีมงานมองโก ขอโทษครับพี่ขอโทษครับทีมงาน สื่อสื่อมาผิดนะ บาทเว ห้าหมื่นบาทขอโทษทีมงานมองโกด้วยนะครับเมื่อกี้ทีมงานส่งสัญญาณมาผิดนิดนึงนะฮะขอโทษด้วยนะ
ตอนนี้อยู่ที่บาร์เวนะครับห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทบาทเวนับหนึ่ง
สามชิ้นนะครับ
บาทเวไม่โคตรชอบเลยนะฮะเลดฟิตเนี่ยพี่พลมาดีครับอ่า
พี่พลมาแล้วพี่พลมาแล้วครับ
อ่านกอินทรีทองเหลืองเกาะบนไม้เก่า
สามชิ้นครับสามชิ้นนะครับ
พี่ๆจากมองโกนะครับขออนุญาต ตอนนี้อยู่ที่ห้าหมื่น บัตเวพี่พี่มองโกว่าไงจ๊ะ เลดฟิตสองตัวนะพี่ เลดฟิตสองตัวป้ายไฟอีกแล้วก็ไม้เก่าจากพี่พลวิทยานะครับ
ตอนนี้อยู่ที่บาทเวห้าหมื่นบาทครับ
พี่ดาวเทาไงจ๊ะอ๋อดาวเทายอมนะครับบัตเว นับ
หนึ่ง
สอง
สองแล้วสองแล้ว
บาทเวห้าหมื่นนับ สามครับผม
โอ้โหวันนี้
ขอเสียงประมือหน่อยให้กับบาทเวนะครับด้วย
พัทเวกวาดสองชิ้นเลยครับ สองในสามเลยเชิญพัทเวนะครับ
เรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับอ่าพี่พลขึ้นมาแล้ว
ชิ้นสุดท้ายนะครับทีเด็ดมาก ลายเซ็นนี้หาไม่ได้อีกแล้วในปัจจุบันนะครับใบใบไว้ก่อนลายเซ็นที่หาไม่ได้อีกแล้วในปัจจุบันนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานบาทเวหน่อยแล้ว
สองชิ้นเลยวันนี้บาทเว
สองชิ้นแล้วสองชุดสองชุด
สองชิ้นแล้ว สองชุดสองชุด
สองชุดไปแล้ว ชุดสุดท้ายท้ายที่สุดของค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณพี่พลวิทยาด้วยนะครับ
จะบอกว่าลายเซ็นนี้หาไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ สองของสองสิ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมผมเล่าแป๊บหนึ่ง ภาพนี้เป็นรูปควาย ของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี แกอนุญาตทำให้มูลนิธิไทยพาณิชย์เมื่อปี สี่ห้า เป็นงานสกรีนลงผ้ายืดพร้อมลายเซ็นอาจารย์เฉลิมชัยไอ้อาจารย์ถวัลย์ดัชนีภาพนี้อยู่กับผมประมาณยี่สิบกว่าปีกรอบรูปนี้พี่หนุ่มเดอะดากอนเป็นคนทำกรอบให้ผม ผมติดไว้ที่บ้านยี่สิบกว่าปีภาพนี้และทุกวันนี้ผมเชื่อว่าหาไม่ได้เป็นภาพควายของอาจารย์เฉลิมชัยเลย ภาพที่สอง เป็นรูปพระประธานลาภยศบารมีอาจารย์เฉลิมชัยสร้างให้ตำรวจภูธรภาคห้า ภาพโปสเตอร์ซึ่งท่านอาจารย์เฉลิมชัยเซ็นกับมือให้ผมเองภาพนี้ ได้มาเมื่อปีห้าสิบเจ็ด สองภาพนี้อายุภาพนี้ยี่สิบกว่าปี ภาพนี้สิบเอ็ดปี นะครับ วันนี้ ห้าปีที่แล้วผมนำสองภาพนี้ออกมา ให้พี่น้องเราได้ช่วยกันประมูลไปร่วมบุญกันครับผม
ดีเจหนุ่มมาสกิดบอกเปิดสามหมื่นบาทดีเจหนุ่มมาคิลลอนครับ ดาวเท้าสี่หมื่น
ดาวเท้าสี่หมื่น สี่หมื่นห้าพี่แดงระยองไบเกอร์ปากช่องเอา
ดีเจหนุ่มมาสกิดอีกบอกห้าหมื่นบาทดีเจหนุ่มมาคิรอน
ห้าหมื่นบาท ดีเจหนุ่มอาคิวรอนนะฮะ
บีเคเท่าไหร่บีเคเท่าไหร่ บีเคไรเดอร์บีจีนะครับหกหมื่น
หกหมื่นบาท เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอา ดาวเท้าเท่าไหร่ หกหมื่นห้าพันบาทดาวเท้าครับผม พี่จีว่าไง เจ็ดหมื่นบาทบีเคไรเดอร์
สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เกิดพี่จีนะครับ
เจ็ดหมื่นบาท เจ็ดหมื่นสองบาทเช่าฮูด
บาทเธอฮูด
เอาละเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองโกเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทใช่ไหมพี่
แปดหมื่นมองโกครับ
แปดหมื่นมองโกเออ
เก้าหมื่นพี่จีบีเค เก้าหมื่นหรือเปล่า เก้าหมื่นพี่จีบีเคครับ
บันเทิงหนึ่งแสนบาท
แก๊งบันเทิงหนึ่งแสนบาทครับ แสนหนึ่งพี่จีบีเค
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท บี เค Rider
ราคานี้หาที่เปรียบไม่ได้นะพี่โพด
ใช่ครับสิบกว่าปีสิบกว่าปีที่พี่ป๋อมเก็บไว้
เพราะ ลายเซ็น ลายเซ็นนี้ก็หาไม่ได้แล้วด้วย
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะครับ
ครับผมสุดยอดจริงๆ
ลาย ลายเซ็นนี้คือลายเซ็นสดดาวเท้า
หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นบาทดาวเท้าเออ
โอ้โห ดาวเท้า
บี เคว่าไง
กินหมู
บีเคเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเออหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
บี เค Rider
โอ้โห
เดอะดากอนราชบุรีว่าจังได สองแสนบาทเดอะดากอนราชบุรี วันนี้ราชบุรีมาแรงเว้ยเป็นคนทำออบเป็นคนทำกรอบเองใช่ไหมพี่ป๋อมอ่าเป็นคนทำกรอบเองด้วย
สู้ใจขาด พี่หนุ่ม พี่หนุ่มแล้วก้อนขอกรอบคืน
พี่หนุ่มเดอะดากอนนะครับเป็นคนทำกรอบให้ด้วยนะครับสองแสนบาทนับหนึ่ง บี เคว่าไง เดี๋ยวขออนุญาตทีมงาน บี เค Rider ประชุมแป๊บหนึ่งนะฮะ
แป๊บหนึ่งครับพี่จีเรียกประชุมด่วน
พี่อัน เดอะไรเดอร์เชียร์แขกหน่อยครับ พี่อัน เชียร์แขกนิดนึงอ่าแป๊บนึงครับพี่ๆจากเดอะดากอน
ใจเย็นเรายังให้เวลาคิดอยู่
ราชบุรีรอแป๊บนึงนะครับ
ใจเย็นนะครับเราให้เวลาคิดเพราะว่าลายเซ็นนี้หาไม่ได้แล้ว
ทีมงานมาแล้วทีมงานวิ่งมาแล้วทีมงานวิ่งมาแล้วเหมือนหวยจะออกไงไม่รู้
วิ่งมาแล้ว เด็กตรงไหนอ่ะ เอา พี จี บี เค สองแสนสอง
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โทษทีเข้าใจกันผิด เขา bye bye แล้วเขา bye bye โอเคตอนนี้อยู่ที่พี่หนุ่มเดอะดากอนนะครับเดอะดากอนสองแสนบาท
เดอะดากอนราชบุรีสองแสนบาทนับ สอง มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ
โหลายเซ็นนี้หาไม่ได้นะ
มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ เดี๋ยวครับ ตบมือเชียร์อย่างเดียวเลย พี่บ่าวจ๋าพี่บ่าวร้อยปี มีไหมครับมีไหม ถ้าไม่มี เดี๋ยว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเดอะดากอนราชบุรีดังๆเลยแล้ว
สอง แสน
แสนบาทนับสามครับผม เรียนเชิญเดอะดากอนด้านบนเวทีเลยนะครับผมสุดยอดมากนะครับของประมูลชิ้นนี้ ถ้าผมไม่พลาดเจ็ดศูนย์ศูนย์งวดที่แล้วนะครับผมเอาแน่ ไอ้เหี้ยออกมาได้ยังไง
ศูนย์ศูนย์นะพี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ทุกคนเลย ศูนย์เปล่าที่ทำไป
สุดเปล่า ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมงานเดอะดากอนราชบุรีนะครับด้านบนเวทีนะครับ และใครเป็นคนมอบนะพี่เออพี่ป๋อมเนี่ยมอบเองเพราะว่าเป็นคนของที่แขวนที่บ้านพี่ป๋อมนะครับนะ
พี่ป๋อมมอบเองครับพี่ป๋อมครับ เดอะดากอนครับเชิญเดอะดากอนนะครับบนเวทีนะครับ ขอเสียงตบมืออีกครั้งเดอะดากอนราชบุรี อ้าวโอเคดีเจหนุ่มพร้อมนะดีเจหนุ่มเดี๋ยวเราสนุกยาวๆเลยครับพี่โพด ยาวจนถึงเที่ยงคืนเลยต่อไปนี้ไม่มีพิธีการอะไรแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ให้เกียรติ HD-MAN วันนี้นะครับขอบคุณจริงๆผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับดีเจหนุ่มเปิดต่อเลย